สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำเคล็ดลับที่ทำให้บริษัทเล็กๆ มีทางชนะบริษัทใหญ่ๆได้นะครับ นั่นก็คือการให้บริการเกินความคาดหวัง Exceptional Service ถ้าคุณเป็นบริษัท SME เนื้อหาในวิดีโอตัวนี้มีประโยชน์สำหรับธุรกิจของคุณแน่นอนครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด SME jump ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งนะครับ งานของผมก็คือผมมีหน้าที่ช่วยให้ธุรกิจ SME ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ ผมพยายามค้นหาวิธีที่จะทำให้บริษัทเล็กๆ เอาชนะคู่แข่งที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่ได้นะครับ แน่นอนครับมันเป็นอะไรที่ทำยาก แต่ถ้าคุณถามผมว่ามันมีโอกาสไหมหรือมันเป็นไปได้ไหม คำตอบก็คือมันเป็นไปได้ แล้วมันก็เป็นไปแล้วด้วยนะครับ ดูตัวอย่างจากบริษัทของผมนี่แหละครับ บริษัทของผมเป็นบริษัทเอเจนซี่โฆษณาออนไลน์นะครับ ทีมงานของผมมีประมาณ ยี่สิบ คน พวกผมได้รับการคัดเลือกให้เป็น Premier Google Partner ของประเทศไทย อยู่ใน top สามเปอร์เซ็นต์ ของ partner ทั้งหมดในประเทศนะครับ กลยุทธ์ของเราก็คือพยายามทำให้บริษัทเป็นยักษ์ตัวเล็ก หรือเรียกว่า small giant เลือกสร้างจุดแข็งที่ทำให้เราเนี่ยได้เปรียบ แล้วก็แตกต่างจากบริษัทใหญ่ หนึ่งในนั้นก็คือการให้บริการเกินความคาดหวัง exceptional service ซึ่งบริษัทใหญ่ๆเขาอาจจะทำไม่ได้เหมือนเรา เพราะว่าบริษัทเขาอาจจะใหญ่เกินไป มีคนมากเกินไป เรื่องเล็กๆน้อยๆ เขาอาจจะทำลำบาก วันนี้ผมจะมาเล่าให้คุณฟังเรื่องนี้ครับ ห้า ทิปในการสร้างบริการเกินความคาดหวัง เรามาเริ่มกันเลยครับ ทิปข้อที่หนึ่งใช้เวลาศึกษาทำความเข้าใจลูกค้าเฉพาะเจาะจงมากขึ้น ให้เวลาลูกค้าแต่ละรายของคุณเพิ่มมากขึ้นครับ เพื่อค้นหาความต้องการความชอบ และที่สำคัญปัญหาของลูกค้า คุณอาจจะศึกษาลูกค้าผ่านทางแชทก็ได้ ผ่านทางโทรศัพท์ หรือทำการประชุมออนไลน์กับลูกค้าเป็นระยะ เพื่อฟังความคิดเห็นของลูกค้า มุมมองที่ลูกค้าเห็นธุรกิจของคุณข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับ ตั้งต้นในการสร้าง exceptional service และยังเป็นกิจกรรมที่ทำให้ลูกค้ารับรู้ว่าธุรกิจของคุณเนี่ยมีความใส่ใจลูกค้าแต่ละรายอีกด้วย คีย์สำคัญก็คือทำให้สม่ำเสมอนะครับ จนลูกค้ารู้สึกว่าถึงความใส่ใจจากธุรกิจของคุณครับ ทิปข้อที่สอง ปรับกระบวนการทำงาน ปรับทีมให้ทำงานแบบ proactive การทำงาน proactive คือการคาดการณ์ความต้องการของลูกค้าและให้บริการก่อนที่ลูกค้าเขาจะร้องขอ ซึ่งจะเกิดจากการที่คุณเข้าใจลูกค้าคิดเผื่อลูกค้า และก็เกิดจากประสบการณ์ที่ที่คุณให้บริการกับลูกค้ารายอื่นๆ ตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดปัญหาระหว่างที่เราให้บริการลูกค้าเนี่ย ทีมงานของคุณควรจะแจ้งรายละเอียดของปัญหา อัปเดตให้ลูกค้าทราบ พร้อมกับแจ้งแผนการแก้ปัญหา แล้วก็ พยายามที่จะแจ้งสถานะปัญหาเป็นระยะนะครับ อัปเดตลูกค้าเป็นระยะ สิ่งนี้นอกจากจะทำงานแบบ proactive แล้วเนี่ยยังแสดงถึงความใส่ใจแบบส่วนตัวด้วย personalization ให้กับลูกค้าอีกด้วยครับ ทิปข้อที่สามนะครับ มอบอำนาจการตัดสินใจให้กับทีมหน้างาน เพื่อสร้างบริการให้เกินความคาดหวังเนี่ยคุณอาจจะต้องมาทบทวนเลเวลของการตัดสินใจของทีมงานของคุณ มองหาว่าตรงส่วนไหนที่จะสามารถขยายอำนาจให้กับทีมงานได้ เพื่อทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะบริการได้รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ให้คุณเช็คดูว่ามีตรงจุดไหนที่ทีมงานต้องการการ support จากคุณนะครับ คุณที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ เช่น คุณอาจจะต้องเพิ่ม support ในเรื่องของค่าเดินทางค่ารถไหมครับ ในกรณีที่ต้องการบริการลูกค้าแบบเร่งด่วน การให้อำนาจทีมขายในการตัดสินใจส่วนลดพิเศษเพิ่มเติม การจัดหาอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อทำให้การบริการเนี่ยครบจบทันที เช่นการเปลี่ยนกระบวนการทำงานมาเป็นแบบ paperless นะครับ ไม่ต้องมาส่งเอกสารเซ็นเอกสารนะครับ การจัดหาอุปกรณ์สำหรับประชุมออนไลน์ทำให้เขาสามารถคุยกับลูกค้าได้ทันทีออนไลน์นะครับ การใช้บริการรับชำระเงินค่าบริการทางออนไลน์แบบนี้เป็นต้นครับ ทิปข้อที่สี่นะครับ บริการแบบให้สุดแล้วก็ไปให้เกินเลยครับ ให้คุณศึกษาคู่แข่งเพื่อหาค่าเฉลี่ยของการให้บริการ แล้วว่าเพื่อเป็นตัวตั้งเป้าหมายว่างานบริการของคุณจะต้องไปให้เกินค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมที่คุณทำงานอยู่ วิธีที่ทำแบบง่ายๆ ก็คือให้คุณเลือกหัวข้อมาสัก สามถึงห้า หัวข้อนะครับ มาเป็นตัวชี้วัดตัวอย่างเช่นหัวข้อนะครับ ระยะเวลาในการตอบลูกค้าในแชทในโทรศัพท์เวลาให้ให้ทีมงานโทรกลับหาลูกค้า ไปศึกษาดูว่าคู่แข่งของคุณเนี่ยเขาทำกันอยู่ที่กี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับ แล้วคุณก็มาตั้งเป้าทำให้ดีกว่าคู่แข่งอาจจะตั้งเป้าไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าคู่แข่ง ให้คุณตั้งเป้าค่าเฉลี่ย แล้วก็ motivate ทีมงานให้บริการของคุณเนี่ยทำให้เกินค่าเฉลี่ย และทำการวัดผลงานที่ทำเป็นระยะครับ ทิปข้อที่ห้านะครับ ข้อสุดท้ายในวันนี้ feedback ของลูกค้าคือหัวใจความสำเร็จ เพื่อสร้าง exceptional service การฟัง feedback ของลูกค้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ นอกจากจะทำให้คุณรู้ว่างานบริการที่คุณทำให้ทำอยู่เนี่ยลูกค้าเขาชอบหรือเขาไม่ชอบนะครับ คุณยังสามารถใช้ความคิดเห็นของลูกค้าเนี่ยมาปรับปรุงบริการของคุณอยู่ตลอดเวลา คุณอาจจะพบกับเรื่องใหม่ๆที่คุณอาจจะเพิ่มเข้าไปในการให้บริการได้นะครับ อาจจะเกิดมาจากความคิดเห็นของลูกค้า ดังนั้นขอให้คุณสร้างช่องทางในการขอความคิดเห็นลูกค้า เช่นการทำฟอร์มส่งให้ลูกค้า การอ่านความคิดเห็นจากรีวิวจากคอมเมนต์บนโซเชียลมีเดีย การได้คุยกับลูกค้าโดยตรงเลย สิ่งสำคัญนะครับ คุณและก็ทีมงานต้องตระหนักว่าความคิดเห็นของลูกค้าสำคัญยิ่งกว่าเงินครับ มีค่าในการสร้าง exceptional service ขอบคุณที่ชมวิดีโอของผมครับ ขอให้คุณจำไว้ว่าการให้บริการที่เกินความคาดหวังเนี่ยต้องใช้ความคิดที่ใส่ใจถึงลูกค้า และทำการสำรวจแล้วก็พัฒนาการให้บริการอยู่เสมอ Exceptional Service จะส่งเสริมให้เกิดความภักดีของลูกค้า สร้างผู้สนับสนุนแบรนด์ของคุณ สร้างความแตกต่างของธุรกิจจากคู่แข่งรายใหญ่ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe และปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอตัวนี้ครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะส่งวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี จัมป์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วพบกันใหม่ครับ